สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นเอากระเป๋าขึ้นรถ อึบอึบเปิดประตูเองด้วย ไม่ไหวคุณแม่ช่วยหน่อย นี่ค่ะทำแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาหาเจ้าเหมียวกันค่ะ เล่นเจ้าเหมียวก่อนไปโรงเรียน แล้วก็สวัสดีอาม่า คุณแม่ทำไส้กรอกให้กินก่อนไปโรงเรียนทุกวันค่ะ มาค่ะ ไปโรงเรียนกัน ดูสิเจ้าเหมียวเดินตามด้วย ขึ้นรถเรียบร้อย ตามมาค่ะ นั่งรถประมาณ 10 นาที ระหว่างทางก็กินไส้กรอกไปด้วย เป็นมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียน ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ อารินเรียนโรงเรียนปณิธานเด็กดี ตอนนี้อยู่ชั้นอนุบาล3/2ค่ะ เข้าโรงเรียนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเลิกเรียน สวัสดีค่ะคุณแม่ เลิกเรียนแล้วทุกคน คนนี้เพื่อนอารินเองค่ะ อาริเซ่ดูอาริเซ่ทำเราสิ อาริเซ่เป็นเพื่อนอารินตั้งแต่อนุบาล1ค่ะ เดี๋ยวมานะไปหาเพื่อนก่อน นี่ค่ะเพื่อนอาริน จูเนียร์ปีกุลไอรินกอข้าว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามน้องอารินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ